นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
Good morning, everyone. How are you today?
I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Okay, very good. Sit down.
Thank you, teacher.
ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา วิทยาการคำนวณนะครับจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราเรียนวิทยาการคำนวณเรื่องอะไรครับ ผลไม้การอะไรผลไม้เอ่ย การ เรียงลำดับผลไม้นะครับ ภาษาอังกฤษว่าไงนะ การเรียงลำดับภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย sorting sorting อ่านว่า sorting 3 4วันนี้เราจะเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ sorting คือการเรียงลำดับข้อมูลวันนี้คุณครูเพิ่มขึ้นมาอีก 2 คำให้พวกเรานะครับ คือคำว่าอ่านตามครูนะ network network ภาษาไทยก็คือเครือข่าย เพราะนั้นเอามารวมกัน ก็คือเครือข่ายการเรียงลำดับข้อมูลนะครับอ้าวมาทบทวนความรู้ครั้งที่แล้วกันนะครับอ้าวนักเรียนจำได้ไหมว่าการเรียงลำดับ ครั้งที่แล้วเป็น sorting ธรรมดานะ ไม่ใช่ sorting network เพราะฉะนั้นการ sorting ธรรมดาคือการเรียงลำดับแบบลองผิดลองถูกนะครับ ลองผิดลองถูกคืออะไรมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งคุณครูมีสัตว์มาให้พวกเรา 4 ชนิด ชนิดแรกคือ ชนิดต่อมาคือ ชนิดต่อมาคือ อะไรฮะ ไก่ไก่ไก่แล้วครับ อะไรเนี่ย นกนะครับ a bird นกนะครับ และชนิดสุดท้ายคือ สุนัขนะครับอ้าวสมมุติอ้าวพวกเราครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ เรา เรียงลำดับข้อมูลแบบลองผิดลองถูก ก็คือเราดูแล้ว เราก็ เรียงตามที่เราเห็นเลยอ้าวนักเรียนมองดูภาพนี้นักเรียนคิดว่าสัตว์ชนิดไหนที่ ใหญ่ที่สุด คุณครูก็จะเอาช้างมาเรียงลำดับเป็นลำดับที่1นะครับ ลำดับต่อมาสัตว์ชนิดไหนดี เอาเสือเนาะ ลำดับต่อมา แต่คุณครูคิดว่าเป็นนกแก้วเอานกแก้วก่อนแล้วกันเนาะเอานกแก้วอ่ะต่อมาเป็นค่อยเป็นสุนัข ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็นการเรียงลำดับแบบลองผิดลองถูกมันก็เลยมีทั้งถูกและมีทั้ง ผิดนะครับอ้าวทีนี้ เราจะมาลองเรียงลำดับแบบการใช้เครือข่ายการเรียงลำดับนะครับอ้าวคุณครูจะ สมมุติว่ามันมีสัตว์อยู่กระจายกันนะ แบบนี้ คุณครูจะต้องเรียงลำดับความสูงของสัตว์ ให้ถูกต้องในฝั่งนี้โดยการใช้เครือข่ายต่อไปนี้ อันดับแรก ทำไงครับเอาช้างมาเดินทางอย่าลืมนะครับ ต้องเดินตามลูกศรตามเส้นเอาช้างอยู่ช่องนี้เดินตามลูกศรมาตรงนี้ ปึ๊บ ต่อมาเอาสุนัขมาเจอกับช้าง เดินตามลูกศรมาเจอตรงนี้ เอา ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้นะครับ สัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าให้นักเรียนเดินไปทางข้างบน ส่วนสัตว์ชนิดไหนที่เล็กให้เดิน ตามลูกศรลงมาข้างล่างเอาทีนี้นักเรียนลองดูดี ช้างกับสุนัขอันไหนใหญ่กว่ากัน ฮะ เพราะนั้นช้างต้องไปทางไหนลูก ชึบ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 เดินมาตรงนี้ถูกไหม ถูกต้องนะครับสุนัขล่ะ เดินลงมาข้างล่างตึ๊บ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 ชึบถูกไหมครับ เอ้าเหลือสัตว์อีกสองชนิด นก ฟึบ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  มาเจอกับ เสือก็จะฟึบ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  เอ้านกกับเสือ อันไหนใหญ่กว่ากัน แน่ใจ อ้าวเสือเดินมา ถูกไหม ไม่ถูกต้องเดินมาข้างบนปั๊บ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 เจอกับ ช้าง นกล่ะ ปั๊บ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  อ้าว จับคู่มาอีกแล้วอ้าวมาดูช้างกับเสือทีนี้ อันไหนใหญ่กว่ากันลูกช้างกับเสือ ช้างใหญ่กว่าช้างไปที่ไหน เดินมา อันดับที่หนึ่งเลยช้างนะครับเสือล่ะ เสือยังไม่เป็นที่สอง เพราะยังต้องมาเจออีกด่านหนึ่งตรงนี้ชึบมารอก่อนเลยนะครับเอ้ามาดูคู่ข้างล่าง สุนัขกับนกแก้ว สุนัข ใหญ่กว่าหรือน้อยกว่า ใหญ่กว่าสุนัขก็จะเดินมา เจอกับเสือนะครับส่วนนกแก้วเราแพ้มาตลอดนกแก้วก็เลยเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับ เอ้าสองตัวสุดท้ายเสือกับสุนัข เสือใหญ่กว่าไหม เพราะฉะนั้นเสือมาทางไหนครับ อย่าลืมนะครับตัวใหญ่ก็ต้องไปข้างบนเพราะฉะนั้นการเรียงลำดับแบบเครือข่ายข้อมูลก็เลยทำให้พวกเรา เรียงลำดับความสูงของสัตว์ได้ถูกหรือผิด ถูกต้องนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ห้าครั้ง Are you ready? Are you ready? อ้าว ต่อไปคุณครูจะให้พวกเราทำกิจกรรมกลุ่มนะครับให้พวกเรานับ5อ้าวโตโน่เริ่มนับครับ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1
2 3น้ำมนต์4เป้5นะครับ
1
โลตัส
2 3
ชมพู่ เปรม1 2 3
4
ก็เริ่มหนึ่งใหม่นะก๊อปปี้เพราะฉะนั้นใครนับหนึ่งยกมือ ครูมีคอมพิวเตอร์ มาให้พวกเรา เรียงลำดับสิ อันดับแรกคุณครูมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์โอ้ ใครเคยเห็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยกมือ ไม่เคยเห็นครูก็ยังไม่เคยเห็นนะครับต่อมา ไมโครคอมพิวเตอร์ นะครับ 3 คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และ 4 แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์การติดนะครับ อย่างนี้นะ ติดให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ยังไม่ต้องเดินเดี๋ยวครูจะเป็นคนสลับตำแหน่งให้เองอ้าวติดไว้นะครับ พอฟังสัญญาณจากคุณครูจะจับเวลา เรียงลำดับข้อมูลแบบ เครือข่ายข้อมูลนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง Are you ready? Are you ready? อ้าวนะครับครูจะจับเวลา3 2 1อ้าวลงมือ อ้าวมาเจอกันมาเจอกันทีละตัวมาเจอกันทีละตัวนะลูก ไหนเจอกันทีละตัวสิ เอาอันไหนใหญ่กว่ากันดูซิอันไหนใหญ่กว่ากันใหญ่กว่ากันมาทางไหน ไหนตัวไหนใหญ่กว่ากัน อันไหนใหญ่กว่ากันครับ อ๋อไหน
วิ่งมาตรงนี้สิ
อันไหนแพ้อันไหนแพ้ลงมาอันไหนชนะขึ้นไป กลุ่มไหนเสร็จแล้ว ไหนครับ ไหนดูหน่อยตรงนี้ โอเค อ้าวเสร็จแล้วหนึ่งกลุ่ม ไหนดูซิ โอเคยังไม่ต้องม้วนเก็บ ไอ้กลุ่มนี้เสร็จหรือยังกลุ่ม3อันนี้เอามีคู่แข่งหรือยัง เจอยัง อันนี้ชนะก็มานี่สิลูก อันนี้เจอกับอันไหน อันนี้มาเจอกันอ้าวตัวนี้ครับ ตัวนี้เดินมาเลยครับลูก แต่ว่าตัวนี้ แพ้แล้วตัวนี้มานี่ ถูกไหม กลุ่ม3เสร็จหรือยัง โอเคทุกกลุ่มเก่งมากเลยคุณครูให้ดาว ทุกกลุ่มเลยนะครับโอเค กลุ่มละ1ดาวก่อนเนาะ อ้าวทีนี้ ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะครับ อ้าวเก็บเอาดึงเอาตัวโจทย์คอมพิวเตอร์มาคืนครูนะครับ มาคืนครู นะครับครั้งที่แล้วเราไปในการเรียงลำดับกี่ชนิดสัตว์4ชนิด โอ้ง่ายไหมใครว่าง่ายยกมือ ใครว่าง่ายคุณครูเพิ่มให้อีก2ชนิดเอ้า ไปสวนสัตว์มาได้สัตว์มาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งคือ แรดเอาแรดคุณครูไว้ตรงนี้แล้วกัน และ2โอ้ ยีราฟ นะครับ เหมือนเดิม เดินตามเส้นแล้วไปเจอจุดวงกลมเข้าใจไหมครับภูผา คุณครูอยากได้ยินเสียงของ คนที่ใส่กระโปรง คุณครูอยากได้ยินเสียงของคนที่ ไม่ได้ใส่โบอ้าวซันเดย์ ซันเดย์อ้าวระหว่างนกแก้วกับ แรด มาเจอกันเดินทางมาปั๊บใช่ไหมครับ เจอกันตรงนี้ นกแก้วกับแรดมาเจอกัน ตัวไหนใหญ่กว่ากัน แรดใหญ่กว่ากันต้องเดินไปทางไหน เดินตรงมานี่นกแก้วไปทางไหนครับ เดินลงมานี่ใช่ไหมครับ ต่อไปคุณครูอยากได้ยินเสียงของเลขที่ วันนี้วันที่25เลขที่25ยกมือ อ้าวน้ำฝนช้างมาเจอกับสุนัขครับ ช้างต้องไปที่ไหน ช้างต้องขึ้นข้างบนโอเค สุนัขล่ะครับ ลงมาข้างล่างเก่งมากต่อไปเป็นกลุ่มดีกว่า กลุ่มที่4อ้าวแท็กเตอร์ คุณแท็กเตอร์ครับ ยีราฟมาเจอกับเสือ ตัวไหนสูงกว่ากันครับ ยีราฟไปทางไหน ปั๊บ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 มาเจอกับนก เสือล่ะ มาเจอกับสุนัขโอ้ ยากไหมทีนี้6อันแล้ว กลุ่มที่5ยกมือ กลุ่มที่5อยากได้ยินเสียงของผู้ชายบ้าง เสียงของเป้ อ้าวเป้แรดกับช้างครับ ช้างใหญ่กว่าใช่ไหมหรือว่าแรดใหญ่กว่า ช้างใหญ่กว่าช้างก็จะเดินทางตรงขึ้นมา ตรงนี้ แรดไปทางไหนลูก แรดก็จะเดินลงมาตรงนี้ นะครับ ต่อมากลุ่มที่1เอาเป็นเลมอน ยีราฟพบกับนกแก้ว ใครสูงกัน แน่นอนยีราฟอยู่แล้วใช่ไหมครับยีราฟก็จะมาเจอกับ ช้างนกแก้วก็จะมาเจอกับ ยังไม่มีเพราะว่าต้องเดินไปทางนี้ไง นะครับ ต่อไปเป็นเด็กชาย พัทรดนัย สุนัขกับเสือ ใครใหญ่กว่ากัน เป็น เสือนะครับแต่ว่าเสือคุณครูลืมเขียนเส้นทางให้กับเสือตัวนี้เพราะฉะนั้นเสือต้อง เดินมาทางนี้ใช่ไหมครับ ชึบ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  และสุนัขไปไหนลูก
เดินตรง
เดินตรงมาเจอกับ นกแก้ว เสร็จหรือยังว้าวใกล้แล้วใกล้แล้ว ยีราฟกับช้างล่ะ ยีราฟกับช้าง ยีราฟสูงกว่าเพราะฉะนั้นยีราฟ ไม่มีคู่แข่งแล้วยีราฟโอ้ ได้ลำดับที่1ไปเลยนะครับส่วนช้าง ช้างก็ต้องลงมาเจออีกชั้นหนึ่ง เอ้าแรดกับเสือ แรดกับเสือ นักเรียนดูภาพ อ้าวนั่งลง ไม่ได้ดูภาพนะ ลองเปรียบเทียบกันตัวนี้จะยากหน่อย อันไหนใหญ่กว่ากันมันต่างกันนิดเดียวเอง แรดหรือเสือ แรด แน่นอนนะครับมาเจอกับช้างส่วนเสือก็ ลงมารอคู่แข่งตรงนี้ นกกับสุนัขล่ะ สุนัข มาเจอกับเสือนะครับและนก แพ้มาตลอดก็เลยต้องอยู่ลำดับ สุดท้ายเอ้าเรายังเหลืออีก4ลำดับ กัปตัน <clears throat> คิดว่า ช้างกับแรดตัวไหนสูงกันครับ โอ้ช้างก็เลย ได้ลำดับที่2นะครับแรดล่ะ แรดมาเจอตรงนี้อีกนะครับ ทีนี้เอาเป็นกลุ่มที่ 2 ยกมือ นัททิว แรดกับสุนัขนัททิวเอ้ยไม่ใช่เสือกับสุนัข เสือกับสุนัขอะไรใหญ่กว่ากันลูก โอ้เสือแน่นอนใช่ไหมครับเสือก็เลย มาเจอกับแรดส่วนสุนัขได้ลำดับที่ ปั๊บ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 รองสุดท้าย และขั้นสุดท้ายแรดกับเสือมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เจอกัน2รอบแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นแรดก็เลย ชนะเสือนะครับ เห็นไหมครับ เสือก็เลยได้ที่3เราก็เลยเรียงลำดับ การ สัตว์ที่มีขนาดสูงที่สุดมายัง ต่ำที่สุดภาษาอังกฤษว่า large คือใหญ่หรือสูง small คือเล็กนะครับ เอ้าทีนี้ การเรียงลำดับแบบ6ช่อง คุณครูจะ ไม่ให้พวกเราทำง่ายๆอีกแล้ว มีไดโนเสาร์ให้พวกเรา6ชนิด ว้าว แต่ละชนิดจะมีขนาดที่แตกต่างกัน จะมีเลขกำกับอยู่อย่างเช่น ไดโนเสาร์พันธุ์พูเออร์ทาซอรัส ว้าว มีขนาดกี่ตัน100 ตันนะครับวางไว้ก่อนครูยังไม่ให้ทำนะครับวางไว้ก่อนนะอย่าจับนะครับ ต่อมาไดโนเสาร์ โอ้ตัวอะไรนี่ อาไจโรซอรัส หนักทั้งสิ้น80 ตันเพราะฉะนั้น100กับ80 100ต้องอยู่ข้างบนเอาใครพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง กลุ่มไหนเงียบจะให้มารับก่อนเสร็จก่อนได้คะแนนก่อนนะครับ กลุ่มที่ จะได้รับก่อนก็คือกลุ่มที่3เอาแม็กกี้มารับเอาคนเดียวนะครับครูจะเรียกชื่อคนเดียวนะ เอาไปเรียงเหมือนเดิม กลุ่มที่5น้องภูมา ให้นักเรียนเปิดแผ่น Sorting Network ขึ้นมาปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งอ้าวเปิดแผ่น Sorting Network ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาใครติดเสร็จแล้วบอกคุณครูจะไปให้โจทย์ เสร็จหรือยังลูก เอาติดช่วยกันคนละตัวสองตัวนะครับ เอาแท็กเตอร์กลางออกก็กลางออกลูกกลางออก กลุ่มที่หนึ่งกลางหรือยังครับ กลุ่มที่หนึ่งกลางหรือยัง กลุ่มที่หนึ่ง กลางแผ่นนี้กลางแผ่น sorting ครับ
กลางไป
ไหนทำได้ 100% ถูกต้องทุกข้อยกมือ เก่งทุกกลุ่มเลยอ่ะครูให้ดาวทุกกลุ่มอีกแล้วปรบมือนะครับโอ้โห อ้าวทีนี้ถึงกิจกรรมที่สำคัญของพวกเรานะครับ จะเป็นกิจกรรมที่แข่งกับเวลา อ้าวทุกคน เก็บอุปกรณ์มาส่งคืนคุณครูนะครับ มา เรียงให้เป็นระเบียบนะครับเรียงให้เป็นระเบียบนะ เข้าสู่กิจกรรมสุดท้ายของเรานะครับกิจกรรมนี้สังเกตไหมเราจะไม่มีตัวเดิน เรียงลำดับแล้ว แต่ตัวที่เดินเรียงลำดับจะเป็น ตัวนักเรียนเองนะครับอ้าวเรื่องแรกคุณครูอยากรู้ว่าวิตามินผลไม้เหล่านี้นี่ อะไรที่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินเยอะที่สุดใครชอบกินวิตามินซียกมือ โอ้ เอามือลง วิตามินกลุ่มที่หนึ่งพร้อมยัง กลุ่มที่หนึ่งยกมือกลุ่มที่หนึ่งมาหาคุณครูครับ มารับคนละหนึ่งแผ่นไปเข้าประจำจุดเลยไปคนแรกคนที่สอง คนที่สามคนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หกจะเป็นคุณครูเองอ้าวกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งไหม มาครับไป ครูจะจับเวลานะ เดินมาเจอกันตรงจุดวงกลมเหมือนเดิมนะครับพร้อมยัง ฟังกลุ่มไหนทำได้ให้หนึ่งดาวส่วนกลุ่มที่ทำเร็วที่สุดและถูกต้อง คุณครูจะเพิ่มให้อีกหนึ่งดาวนะครับ กลุ่มที่หนึ่งพร้อมหรือยัง3 4เริ่มมาเจอกันครับมาเจอกันเลย ฝรั่งเจอกับมะละกอเอาใครชนะ ชนะไปนู่นนะชนะไปทางนู้นเอามาเร็วครับ เดินตามเส้นแล้วลูก ไปนู่นตามเส้นมาเจอกับโตโน่เอาอันนี้มาเจอกับ เอาลิ้นจีเจอกับกีวี ลิ้นจีไปนู่น เพราะฉะนั้นโอ้ ถูกไหม อันนี้มีการผิดพลาดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นมะขามป้อมจะต้องมีวิตามินซีเยอะที่สุดนะครับต่อมาเป็นฝรั่งกีวีและอะไรครับเลมอน ลิ้นจีมะละกอและลูกพลับนะครับปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อย ใช้เวลาไป1นาที30วินาที ทั้งหมด Are you ready? Are you ready? ตอนนี้คุณครูได้กลุ่มที่เร็วที่สุดแล้วมาดูว่ากลุ่มที่5จะชนะไหม เราจะไปที่ประเทศไทยเหมือนเดิมมีจังหวัด กี่จังหวัดประเทศไทย 77 จังหวัดเก่งมาก มีทั้งหมด 6 จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดอยากรู้หรือยัง อ้าวกลุ่มที่ 5 ลุก ไม่มีอาสาสมัครไปเลยครับไปเลย เอาเหลือจังหวัดหนึ่งอาสาสมัคร เอามือลงใครเงียบสุดครูให้คนนั้น ใครเงียบสุดให้คนนั้น ซันเดย์เอาไปอุบลราชธานีอ้าว5 4 3 2 1เริ่ม เอาละครับตอนนี้ อุบลราชธานีกับชัยภูมิ ใครชนะอุบลชนะไหมอุบลมานี่ อุบลชนะ ไหน 20,000 กับ 19,000ใครชนะ 20,000 กับ 19,000 โอ้ 20,000ไปโน่น 19,000มานี่ เอารอก่อน อันนั้นได้อะไรลูก ไปนู่น 15,000ไปนู่น เอาใครชนะครับ เอา 19,000ไปเจอกับน้องภู เอามาเจอกับซันเดย์เอาดูสิ ได้ที่หนึ่งหรือยัง เอาไปเลยครับ 20,000เอามานี่ ไหนดูสิ 20,000 16,000 20,000ไป เอาเจอหรือยัง เอามาจริงไปเจอกับชมพู่และไปชัยภูมิเอาถอยไปแท็กเตอร์ เอาถอยนะครับถอย อ้าวซันเดย์ได้แล้ว กาญจนบุรีเจอกับ ตาก 19,000 กับ 16,000ใคร 19,000ชนะไปนู่น ปั๊บ ชึบเอาละครับตอนนี้ โอ้โห เวลาใกล้เคียงกันมาก เอาชูให้เพื่อนดูก่อน จังหวัดที่มีใหญ่ที่สุดคือขวามือคืออะไรนะอ่านออกไหม นครราชสีมาต่อมา เชียงใหม่กาญจนบุรีตากอุบลและก็ชัยภูมิเอาถูกต้องนะครับ อ้าวฟังประกาศผลไปนั่งที่ประจำกลุ่มนะครับ โอเค5 4 3 2 1ปรบมือหนึ่งครั้ง ทั้งหมดนั่งตรงเฟรม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรม Sorting Network ใครสนุกยกมือ ใครชอบยกมือ โอ้วันนี้ทุกคนเก่งมากปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อย Are you ready? Are you ready? สรุปว่าวันนี้เก่งกันทุกกลุ่มเลยคุณครูให้คะแนนเท่ากันทุกกลุ่มเลยนะครับอ้าววันนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันครั้งหน้าหัวหน้าบอกครับ นั่งลง